สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีอีสานบ้านทุ่ง Channel นะครับ วันนี้ กิจกรรมยามเช้า นี่ครับ สิพาพี่น้องมาเก็บไข่เป็ดคือเก่าครับ นี่ฮะ มาเบิ่งครับว่า จะได้จักฟอง ไปเบิ่งครับ วันนี้ขออนุญาตใส่ขาตั้งกล้องครับ เพราะว่าจะต้องเก็บเองครับ วันนี้ เพราะว่าแม่บ้านไม่อยู่ ขออนุญาตตั้งกล้องครับ นี่ครับ มาเบิ่งครับว่ามื้อนี้จะได้จักฟองนะครับ ถือว่าเป็นการครั้งแรกก็ว่าได้ที่ไลฟ์สดเก็บไข่ของพี่น้องครับ ก่อนอื่นก็ทำความสะอาดก่อนครับ ทำความเสร็จก่อน เช็ดไอ้ออกนะฮะ ก็จะประมาณนี้ เอา เดี๋ยวนับก่อนครับพี่น้อง นับก่อนได้กี่ฟอง เดี๋ยวเช็ดทีหลังก็ได้มั้ง เช็ดทีหลังก็ได้ เมื่อกี้เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 เอ๊ะ ใบนี้ทำไมอุ่นๆ นะ แสดงว่าตอนนี้เพิ่งไข่ เอ้า ก็ได้ 35 หนึ่งนะบัดนี้เนาะ แสดงว่ายังไม่ครบครับ มันต้องได้ประมาณ 40 กว่า เป็ดมี 15 ฟองครับ ฉะนั้นขาดอยู่ประมาณ 10 ฟอง ฉะนั้นปล่อยไม่ได้นะครับ นี่ฮะ นะครับ ไข่เช้านี้
นะฮะ เสียงเหรอ เสียง ได้ยินไหมเนาะครับ เสียงครับ ได้ยินไหมครับเสียง อ่ะ นี่ครับ เป็นไงนะครับ ภาพเสียงครับ เดี๋ยวขอเทสก่อน ได้ยินแล้ว อ้าว อ่ะ นี่ครับ นี่ครับ สงสัยอยู่ในน้ำ เดี๋ยวไปดูก่อน โอ้ย นี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวต้องให้เวลามันอีกประมาณสักอีก 1 ชั่วโมง ค่อยปล่อย มาเบิ่งครับว่าสิเป็นจั่งใด จะได้มากน้อยแค่ไหนวันนี้ อ่ะ โอเคนะครับ ก็สิประมาณนี้สำหรับเช้านี้ นี่ครับ บรรยากาศยามเช้า ภาพสิบ่นิ่งปานใดเด้อครับนี่ เพราะว่าบ่ได้ใช้ไม้กันสั่นครับ ใช้ขาตั้งกล้อง เป็นการเทสไมค์ครับมื้อนี้ เทสไมค์ซื่อๆ บ่มีหยังครับ อ่ะ โอเคนะครับ สำหรับเช้านี้ เจอคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ